ราศีกันย์มาเปิดไพ่กันนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ราศีกันย์ในช่วงเวลานี้ ในตัวของคุณเองเนี่ยในราศีของคุณเนี่ยไม่มีดาวดวงไหนนะคะที่เป็นดาวสำคัญเข้ามาอยู่ นะof course ว่ายกเว้นพระอาทิตย์ซึ่งตอนนี้อยู่ แป๊บนึงนะคะ แวบ ชน ขอโทษที ขอเช็คนิดนึงก็คือ วันที่ทำคลิปเนี่ยเป็นช่วงที่ เกิดนิวมูนใช่ไหมเกิดนิวมูนไปแล้ว พระอาทิตย์พระจันทร์เดินหน้าเข้าสู่ราศีธนูแล้ว แต่ว่าพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีพิจิก ตัวคุณเองเนี่ย ไม่ได้มีดาวดวงไหน ingress เข้ามาหรือว่าเข้ามานะคะอาจจะต้องรออีกสักช่วงปีหน้าที่จะมีดาวอังคารเข้ามาเยี่ยมเยือนแต่ว่าในมุมฝั่งตรงข้ามของราศีคุณเนี่ยมันมีดาว มันมี North Node อยู่ฝั่งตรงข้ามก็แสดงว่า South Node ตอนนี้ South Node ก็คือเกตนะฮะอยู่ในราศีของคุณ มีเรื่องอะไรเก่าๆที่คุณจะต้องกลับไปคิดกลับไปทบทวนไหมบวกกับดาวเจ้าเรือนซึ่งเดี๋ยวจะเข้าสู่การ retrograde ประมาณวันที่ 25-26 พฤศจิกายนนะคะจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์จะซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่เนี่ย ซื้อซะเลยตอนนี้อย่าไปซื้อช่วงที่มันเป็น 26 นะคะ พฤศจิกาไปจนถึง 15 ธันวาช่วงนั้นดาวประจำตัวถอยหลังเดินทางหรืออะไรก็เผื่อเวลานะคะเผื่อเวลานิดนึง เรื่องของการ delay เรื่องของอะไรที่มันอาจจะสื่อสารทางอีเมลที่ไม่ค่อยตรงกับ ที่เราตั้งใจไว้ช่วงนั้นจะมีเยอะโดยเฉพาะมันเป็น ดาวเจ้าเรือนของคุณ ดาวพุธเดินถอยหลัง3ครั้งต่อปีคุณก็จะรู้สึกว่ามันจะมีช่วงที่วุ่นวายที่เหมือนพูดแล้วต้องพูดซ้ำถ้าคุณเป็นเจ้านายคนในช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องวางแผน หรือว่าทำงานที่มันสามารถ support ลูกน้องคุณนะให้เขาเข้าใจงานของคุณนะคะคือนอกจากพูดแล้วอาจจะต้องมี paper support หรืออาจจะต้องทำอะไรที่ทำให้เขาทำงานและเข้าใจคุณได้มากขึ้นนะคะ สิ่งที่มาอันแรกเลยสำหรับราศีกันย์ซึ่งไม่รู้คุณจะเบื่อไหมทุกครั้งที่เปิดก็จะเจอแบบนี้นะราศีกันย์นอนไม่ค่อยพอดูแลตัวเองไม่ค่อยดีนะคะ รู้สึกว่าคุณใช้ร่างกายเยอะอะโดยเฉพาะในเรื่องของงานใช้ร่างกายเยอะมากแต่ว่าไพ่ Four of Swords มันก็เป็นลักษณะของการเยียวยาตัวเองมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการนอนอย่างเดียวนะคะแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องดูแลเรื่องความคิดอะไรของคุณด้วยบางทีในช่วง retrograde ถ้ามองในมุมที่ดีมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องได้ใช้เวลาถอยหลังกลับมาทบทวนอะไรแล้วก็ relax นะคะไม่ต้องทำโปรเจกต์อะไรมากในช่วงเวลานั้นนะคะ สิ่งที่คุณคิด เป็นมากที่สุดเลยในช่วงนี้คือความรู้สึก ติดอยู่มันเป็นภาพของผู้หญิงที่อยู่หลังดาบ8ใบอะค่ะ ถ้าเป็นไพ่ original จะเป็นรูปผู้หญิงที่ถูกมัดแล้วปิดตาแล้วก็มีดาบล้อมอยู่ ทุกครั้งที่มีไพ่ลักษณะนี้เปิดขึ้นมามองให้เห็นนะคะว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกชั่วคราวเท่านั้นแต่มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่คุณ คิดถึงตัวเองในแง่ลบคิดถึงตัวเองแบบไม่ค่อยเชื่อใจตัวเองไม่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าหรือไม่รู้สึกว่าตัวเองดีพอ energy แบบนี้เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนค่ะมันจะมีช่วงที่ทำอะไรอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการหรือทำอะไรแล้ว เอ๊ะมันเฟลหรือว่ามันอยู่ๆมันก็รู้สึก เศร้าขึ้นมานะคะ มันเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่ทุกคนควรจะต้องดูเอาใจใส่ก็คือว่าก่อนที่มันจะมาถึงอารมณ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เศร้าอารมณ์โกรธอารมณ์อะไรก็ตามมันจะมีสัญญาณบางอย่างที่มันเป็นแพทเทิร์นนะคะ บอกเราล่วงหน้าแต่ส่วนใหญ่เรารู้นะ แต่เราปฏิเสธมันเรายังปล่อยให้อารมณ์เราเช่นถ้าโกรธเราก็ยังรู้สึก อยากจะไปให้ถึงจุดที่โกรธเราไม่ได้พยายามให้มัน บรรเทาเบาบางลงมันไม่สนุกไงมันมีบางอย่างที่ดึงดูดใจให้คุณคิดอะไรแบบนี้ ของคุณเนี่ยไม่ใช่ความโกรธแต่เป็นความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกของการที่ ความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ความรู้สึกว่าบางคนเนี่ยถึงขั้นที่ว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ถูกรักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Four of Swords ในอีกมุมหนึ่งมันอาจจะหมายถึงความรู้สึกที่คุณเหงาเปล่าเปลี่ยวรู้สึกไม่ค่อยโอเค เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์นะคะอันเป็นอะไรที่ชั่วคราวชั่วคราวจริงๆทุกอย่าง happy ก็ชั่วคราว unhappy ก็ชั่วคราวนะคะ ของคุณน่าจะมาจากคนนะคะความผิดหวังในตัวคนความผิดหวังในสิ่งที่คนคนหนึ่งที่คุณอาจจะไว้ใจแต่เขาไม่ได้ ให้ตอบกลับมาในสิ่งที่คุณให้ไป100อ่ะ แต่เขากลับมาอาจจะไม่ถึง20นั้นแล้วเราก็รู้สึกเสียใจน้อยใจนะคะไม่ต้องห่วงนะ คุณเป็นอารมณ์นี้ผ่านมาสักพักหนึ่งแต่ในช่วงเปิดไพ่ท่อนล่างเนี่ยไพ่ดีหมดนะคะ คุณต้องการปลดแอกตัวเองเป็นอิสรภาพจากความคิดเหล่านี้นะคะไพ่นี้คือไพ่ The Fool รู้สึกว่าคุณบอกไม่เอาแล้วฉันไม่เอาอารมณ์แบบนี้ความรู้สึกแบบนี้คุณเห็นไหมนี่เป็นไพ่หน้าปกเลยนะคะการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่อย่างมีอิสระการทำอะไรก็ตามโดยที่ไม่ถูกพันธนาการไว้ด้วยความรู้สึกแบบนี้ นะคะดาบที่ล้อมรอบตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณสามารถก้าวออกจากตรงจุดนี้นะคะคุณเบื่อแล้วล่ะเบื่อที่จะรู้สึกแย่กับตัวเองเบื่อที่จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถพอคุณย้อนกลับมาดูในสิ่งดีๆที่คุณทำหรือความสำเร็จที่ตัวเองทำไว้ก่อนหน้าแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วฉัน ได้ช่วยเหลือผู้คนไว้เยอะแยะมากมาย ฉันได้ทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ฉันได้ก่อร่างสร้างตัวหรือสร้างฐานให้ตัวเองมามากมาย แต่ว่ามองในมุมนี้มองว่าการเป็นผู้ที่ทำอะไรให้ผู้อื่นนะคะ โดยเฉพาะการส่งเสริมให้ผู้อื่นเติบโต คุณก็ไม่ได้ต้องการที่จะแบบโดดเด่นอะไรมากหรอก แต่ในบางครั้งคุณก็ต้องการเครดิต หรือต้องการการ ยอมรับบ้างเหมือนกันว่าเอ้ยทุกสิ่งที่มันประสบความสำเร็จในทีมของเราในงานของเรานั้นมาจากเรานะ เพราะว่าการเป็นคนรักงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมีผลกับความรู้สึกของคุณ น่าจะเป็นเรื่องงานเยอะมากกว่า แต่ในขณะเดียวกันไพ่ Ten of Coins ก็มาบอกคุณว่าทุกอย่างที่คุณทำได้ผลสำเร็จในลักษณะที่ดีนะ Ten of Coins เป็นเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ Energy ในเรื่องของการเงินค่อนข้าง flow เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ว่า energy ส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของความคิดทัศนคติเกี่ยวกับตัวเองของคุณเป็นเรื่องที่คุณจะต้องจัดการมัน แต่คุณก็ปลดแอกมาแล้วล่ะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์มองตรงนี้นะคะ บางทีถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องคุยกัน สื่อสารให้ชัดเจน แต่ไม่ใช่ลักษณะของการไปเค้นถามว่าต้องได้อะไรยังไงให้ได้คำตอบเดี๋ยวนี้นะคะ ลักษณะนี้เป็นลักษณะของการปรับทัศนคติเข้าหากัน ปรับความเข้าใจเข้าหากัน ลองดูว่าสิ่งที่เขาต้องการกับเราต้องการมันตอบโจทย์ไหม เพราะว่า Three of Coins เนี่ยเป็นไพ่ของการยื่นมือ เข้าไปช่วยเหลือเข้าไป support นะ ถ้าคุณเป็นคนที่ support คนอื่นมากกว่าที่คนอื่น support คุณ และณขณะนี้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันให้มากเกินไปหรือเปล่า หรือคุณต้องการอะไรบางอย่าง บางทีคุณก็ต้องบอกเขานะคะ ต้องบอกคู่ของคุณเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้นะว่าเราต้องการอะไรนะคะ บางคนชอบเล่นบทนี้ เธอต้องรู้สิถ้าเธอรักฉันว่าฉันต้องการอะไรนะคะอย่าเล่นบทนี้ค่ะ ไม่มีใครสามารถเดาเราได้ ต่อให้คนรู้จักเราดีที่สุด คนที่รู้จักเราดีที่สุดยังตอบไม่ได้ เราซึ่งคิดว่าเรารู้จักตัวเองดีที่สุดเรายังตอบไม่ได้เลย แต่มองว่าในภาพสรุปนะ อิสรภาพบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาเดือนนี้ มันมีการปลดแอกบางอย่างที่คุณจะได้รับอิสรภาพจากความคิด ลบนะคะ อิสรภาพจาก ความ กังวลว่าใครจะคิดยังไงกับเราเนี่ย ตอนนี้ หลุดไปแล้วนะคะ คุณเอาเวลาไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ สร้างสรรค์ เป็นงานสร้างสรรค์ รวมทั้งเป็นการทำอะไรที่พอกพูนให้เกิดรายได้ด้วยนะ เพราะว่า Coin Three of Coins นะคะ แต่มองว่าการเงินของชาวราศีกันย์มีเรื่องดีๆรอคุณอยู่เนาะ ขอย้อนไปดูในเรื่องของดวงดาวนิดนึง อย่างที่บอกว่า ดาวเจ้าเรือนจะถอยหลัง วันที่ 26 แล้วก็ พลูโตจะเข้าสู่ราศีกุมวันที่ 20 แล้วก็ ดาวอังคารเข้าไปในราศีสิงห์แล้วตอนนี้ซึ่งมันเป็นเรือนที่12ของคุณนะคะเวลาที่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในเรือนที่12มองว่า มันอาจจะมีเรื่องที่คุณต้องกลับไปดูนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความ การทำงานบางอย่างที่ไม่สำเร็จ หรือการทำงานบางอย่างที่เอาตรงๆเลยว่ามันล้มเหลวหรือมีเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าคุณทำไว้ได้ไม่สำเร็จ บางทีมันอาจจะมีเรื่องที่คุณเข้าไปดูไปแก้ไขไปจัดการ นะคะมีแรงในการไปรื้อฟื้นบางสิ่งบางอย่างและทำให้สำเร็จในรอบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงนี้ไปจนถึงช่วงประมาณมกราเนี่ยถ้าคุณมีเรื่องเก่าๆที่ต้องไปเคลียร์ไปจัดการน่าจะมีกำลังในการที่สามารถเคลียร์เรื่องนี้ได้นะคะแล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกด้วยความรู้สึกของคุณมันมีบางอย่างที่อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกอาจจะโผล่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เห็นไพ่2ใบนี้นะคะ เรื่องเก่าบางเรื่องซึ่งมันไม่น่าเชื่อว่ามัน นึกว่าจบไปแล้วแต่มันยังอยู่ในใจเราลองเคลียร์ความรู้สึกตัวเองตรงนี้ดูนะคะ โดยภาพรวมไม่มีอะไรสำหรับราศีกันย์ จัดการกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นส่วนเรื่องการเงินก็ดีการงานก็ดีนะคะ การงานไม่ได้โดดเด่นแต่เหมือนกับคุณจะมีอิสรภาพในการทำงานมากขึ้นเท่านั้นเองส่วนเรื่องความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปเคลียร์กันให้จบไปเคลียร์กันนะว่าต่างคนต่างรู้สึกยังไงกับด้วยต่อกันและใช้ ช่วงเวลานี้ในการปรับความเข้าใจเข้าหากันนะคะประมาณนี้สำหรับราศีกันย์ขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ